มา เอาจะให้เขาพังนี่แหละ เอ้ยเจ้าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมแพงกันอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้เราอยู่กับชายคนนี้คนเดิม <laughs> นะครับเอกา CHeHUi นั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันใน part ที่ 7 ของซีรีส์นะครับทุกคนโอ้ย <laughs> ตากล้องนะครับผมใส่เสื้อเหมือนกันเลยเว้ยเฮ้ย3คนกล้องก็เหมือนกัน นะเกือบจะก๊อปวางแล้วคนนี้อะไรไม่ถ่ายอ๋อโอเค เกมของเราในวันนี้นะครับผมเป็นการเจอกับ Miami Heat นะครับที่ <laughs> ใครที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับซีรีส์ของหุยเนี่ยนะครับก็จะรู้กันดีว่า เล่นกับ Miami Heat ไม่ใช่เรื่องง่ายทุกคนนะครับยากตลอดเจอกับ Heat นี่ปวดหัวตลอด <laughs> นะครับส่วนวันนี้เนี่ยเป็นการเจอกันของอันดับที่ 1 ของทั้งสองฝั่งนะครับ Golden State Warriors นี่เป็นจ่าฝูงนะครับผมอันดับ 1 ของฝั่งตะวันตกนะครับส่วน Miami Heat ก็เป็นของฝั่งตะวันออกนะครับชนะ 22 แพ้ 8 ฟอร์มไม่ธรรมดานะครับฟอร์มไม่ธรรมดาสำหรับ Miami Heat ในซีซั่นนี้นะครับผมเช็คกันสักหน่อยนะครับ5ผู้เล่นตัวจริงของ Miami Heat นะครับไคลลาวลี่นะไทเลอร์ฮีโร่นะครับจิมมี่บัตเลอร์เคเลบมาตินแล้วก็แบมมาเดบาโยนะครับนี่คือตัวจริงที่น่าจะต้องเจอกันในวันนี้นะครับไทเลอร์ฮีโร่ที่ 85 นะครับจิมมี่บัตเลอร์ 83 93 93 นะครับแบมมาเดบาโย 88 นะก็ผ่านมา 2-3 part นะครับก็ผมก็บ่นตลอดว่าถ้าเจอเซนเตอร์เก่งๆนี่มึงปวดหัวแน่นอนอะสำหรับทีม Warrior นะครับเพราะว่าเซนเตอร์ของเราอะ ไม่เก่ง นะ ดันแคนโรบินสันที่ 79 นะครับเฮวูดไฮสมิธจอร์จริชาร์ดสัน โทมัสไบรอันนิโคลาโจวิชโยวิชดรูสมิธออร์แลนโดโรบินสันนะครับเจมส์จากเวสเหรอแล้วก็เควินเลิฟน่าจะเจ็บนะครับเควินเลิฟนะค่าพลังเหลือ 73 เนี่ยส่วนพีรี่นะครับสเตฟเคอรี่ <laughs> นะครับเท่ากับเราตอนนี้ก็ 96 เท่ากันนะครับ ดู 3 point shot 99 ยิง 3 แต้ม 99 ครับพี่ยิง 18 ลง5นะครับขยันยิงเหลือเกินมาครับผมไปดู part นี้กันเลยครับ let's go มาครับเดี๋ยวซ้อมยิงก่อนนะแต่ก็เพิ่งเล่นไปเมื่อวันจันทร์นะครับมันอาทิตย์วันจันทร์ นะที่ลงคลิปไป น่าจะ เดี๋ยว น่าจะไม่มีปัญหานะครับ เมื่อกี้นึกว่าจะโดนแย่งบอล <laughs> มาครับ วันนี้เราก็ยังเล่นในบ้านนะครับผมที่เชสเซ็นเตอร์นะครับ Golden State Warriors เปิดบ้านต้อนรับมาเยือน ต้อนรับกันมาเยือนของ Miami Heat นะครับ ทีมอันดับหนึ่งของแต่ละฝั่งมาเจอกันในช่วงของ เขาเรียกว่าอะไรช่วง ไม่ถึงครึ่งซีซั่นแรก ไคลลาวลี่ไทเลอร์ฮีโร่จิมมี่บัตเลอร์เคเลบมาตินแล้วก็แบมมาเดบาโยอะไรครับผม มาทักทาย นี่ครับ คลายเราลี่ ฝากมาที่ไทเลอร์ฮีโร่ครับ โยกมาขวาติด โอเค เคเลมาตินเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเกือบให้ดีนะ <laughs> ดีนะเขาไม่ให้เมื่อกี้นะครับ จังหวะ จิมมี่บัตเลอร์ที่ไหลเข้าไปแล้วคายลาวรี่ สวย พี่ลี่ วันนี้พี่ สกรีน พี่เอ้ยสวย นึกว่าจะยิง คือไปที่ฮีโร่ เจอกับเครทอมสันนะครับไทเลอร์ฮีโร่ฮึบจึ๊บฮึบฮึบจึ๊บแคลมแคลมแคลมฮึบจึ๊บ เป็นยังไง <laughs> เป็นยังไง เกมรับผมเป็นยังไงเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน step กูขอ step ยิงเอ้ยโอ้โหมาใกล้อะดิ อยู่ที่คลายลาวรี่นะครับ แบมสกรีน แต่ยังเข้าไม่ได้ต้องยิงแล้วตรงนี้เอาให้อยู่พี่ลี่
Some of the unpredictability of the East West.
กูถามจริงเหรอ เอายิงคืนที่พี่ยิงคืนพี่ หือ มึงใครว่า3แต้ม99อ่ะ ฮะ มันโดน nerf เหลือเท่าไหร่วะเหลือ9อ่ะ จาก99โดน nerf เหลือ9อ่ะยิง3แต้มกูถามจริงอ่ะ
Make it all the way to
ถ้ามึงจะยิงไม่เข้ามึงไม่ต้องยิง
Just speaks a lot about that
3แต้มอ่ะ
say die mentality and their resiliency.
ด่าทุกเกมตายเถอะ ฮึ เฮมพี่ ตั้มกระโดดใส่คายลาวรี่เลยครับ โอ้โหลอยตัวมากด ตั้ม จังหวะลงเกือบเข่าเสีย <laughs> นี่ครับโอเค จิมมี่บัตเลอร์ครับผ่านไป3นาทีแต้มกันน้อยเลยวันนี้ <laughs> ทำแต้มกันน้อยแล้วครับวันนี้ช่วงต้นเกม มันยังงงๆอยู่เดี๋ยวแบมเควาลูนี่โอ้โหแม่งเลยกูบอกแล้วเซนเตอร์ จังหวะไม่ได้พี่ ยิง3แต้มของ เรียงหน้ากันไปยิงไม่ลงสักคน เรียงหน้ากันไปยิงไม่ลงสักคนยกเว้นเควาลูเนี่ยตอนนี้เพราะว่ายังไม่ได้ยิง สกรีน
How much of a protector he is.
พี่ลี่หลุดเข้าไปโหแล้วให้ที่คิวว่าเดี๋ยวอะไรวะนั่นน่ะ แล้วกูเสีย turnover กูถามจริง <laughs> มันจ่ายยัดมือผมอย่างนี้ขึ้นยังไงวะถามก่อน ผมถามก่อนฮะ ไม่จ่ายตั้งแต่แรกแล้วมันจ่ายให้เควาลูนี่แล้วเควาลูนี่จ่ายยัดมือกู เสีย turnover ถามจริงอ่ะ โอ้โห แม่งเอ้ยกูบอกแล้วเจอไมอามี่ฮีทเนี่ย ผมเล่นเองนะ ผมเล่นเอง ผมเล่นเอง Throws it down เนี่ย ดึงดอนโคตรหยามตัวสไลด์ด้วย จิมมี่ ไปไม่ได้ส่งไปที่ไคลลาวรี่ทิ้งในไหมครับแบบมาเดบาโย หมุนใส่ฮุกเดโอ้โหแม่ง ผมจะด่ายังไงดีว่าวงในมึงเนี่ย ผมรู้แล้วทำไมตอนเล่นกับแมปเกมรับมันดีกว่า ผมเล่นเดิร์กหุยนี่หว่า เกมรับเดิร์กหุยมันดีมันโหด นะครับจำได้ละเดิร์กหุยมันเกมรับโหดสุดในทีมเลย แป๊ม เนี่ยมึงดูกู defense by MP มึงเห็นไหม
The defense in the vicinity, but still,
มึงเห็นแล้วลูนี่
he's not one to blow layups.
มึงเห็นป่ะลูนี่ กดให้เขามันเสียเลย
He
<laughs> นะครับ กูนี่ถ้าไม่ว่างนี่ยิงไม่ลงเลยนะ <laughs> เมื่อกี้เหล่เลยทุกคนผมดูไม่ทันอ่ะ โอ้โหแม่งเอ้ยลูนี่ มึงไปนั่งไป
And for Bam, it doesn't get any easier than that.
ลูนี่ไปนั่งไปครับ ผมลองพูดเพราะดู <laughs> ผมลองพูดเพราะดูเผื่อมันจะไปโอ้โหหมุนทำไมวะ หมุนทำไมครับ มา เอาจะให้เข่าพังนี่แหละ ใคร ข้างใน จ่ายช้าไปหน่อยแต่ยังได้ครับผม เรมอนกรีน
Head on a swivel.
ผมกดเทคโอเวอร์กัน ไทเลอร์ฮีโร่ครับ ติดนะพี่เดี๋ยว มาจิมมี่บัตเลอร์มันยิงสามไม่ค่อยยิงไม่ยิงไม่ได้นะไม่ค่อยยิงโอ้แล้วมันดูดันเข้ามา ดูเขาดันเข้ามา
Last game,
ผมลืมไปผมจะไม่พูด
their opponent
ผมจะพูดเพราะ
areas. I thought it was going to at least come down to a buzzer beater, but
เรทอมสันเจอกับไทเลอร์ฮีโร่แล้วหยอด ไม่ลงซะด้วยครับพี่เฮ้ยเควาลูนี่โล่งๆหยอดลงไปด้วยขวาครับ
Thompson, nice dish.
ยอดเยี่ยมทุกคน ยอดเยี่ยมมากครับ เราทำกันได้ดี ทำงานกันได้ดี เควาลูนี่เจอกับแบมมาเดบาโย ทางกราบขวาดีดมาไคลาลี่ สับซ้ายโยกมาขวา ติดสกรีน ยิงลงไปครับไคลาลี่ สกรีนแน่นจัดนะครับผมแดมมายิบเยบ โยครับ
Yeah, made for TV game here.
รีบี้ แบมเหรอมาไม่ทันเลยสิตามันหันไปดูเมื่อกี้ครับ ตาเขาหันไปดูเควาลูนี่เมื่อกี้แป๊บหนึ่งครับ
Look at MP
โดนลุยห่วงเลยครับ
trip. He's just that good.
โดนโจมตีห่วงผมยัดห่วงอย่างเดียวตอนนี้ สวยครับดีดมาโรบินสันติดนิดนึงโอเค ยังมาทันครับพิกดอนเจอร์ระวังระวังระวังแบมโอ้เควาลูนี่ ทำไมทำอย่างนี้เลยครับผม
That's everything you want there, Bam.
มาจิมมี่บัตเลอร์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  เอ้ยหลุดเข้ามาได้ยังไง
The other part of this game was the
เอ้ยมึงเจอกูเอ้ยมึงเจอผม
shot clock,
ไม่ใช่
huge momentum shift.
นายเจอฉัน
Blocks really turned the game in their team's favor.
ว่าจะ พูดไม่เพราะเอ้ย ว่าจะพูดเพราะ <laughs> ลิ้นพันกันแล้วผม เฮ้ย Euro step ใส่เจอโอ้โหโดนตีฟาวอีกแล้วครับเคเลบมาติน
Few surprises, but those
โอเคโอเคเจอผมวันนี้เจอผม
And that's
โรบินสัน ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ส่วนใหญ่สั่งจากบิ๊กซี คนละอันแล้วไหม สวยแบมเดบโยเอาแล้วตัว สวยครับ ยอดเยี่ยมครับคริสพอ พี่พอ
Punish the defense,
พัฒนพลคนละคนไหมล่ะ
open that time. That's a frustrating miss for a really steady jump shooter.
สกรีน ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมเอ้ากูโยนเดี๋ยวผมโยนให้ใคร <laughs> อันนี้ผมโยนให้ใครเนี่ย1 นาที 45 วินะครับเรานำอยู่แต่5แต้มครับ โอเค ยังนำอยู่3แต้ม โอเค เรามาเจอดันแคนโลตัสเจยโรบินสัน
That kind of
คริสพอ
ball, especially with the way the tax system is set up,
เอา
something the Warriors are just going to have to deal with.
สวย วิ่งติด
It's something that makes some very
เยี่ยม
decisions.
ดีนะยังมือไวกันอยู่ ดันแคนโรบินสันครับดีดมาไฮสมิธ แบมเดบโยหยอดใส่เลยอู้สั้นไปหน่อย สั้นไปหน่อยสั้นไปหน่อยวิ่งติดแบม ได้ปะอันนี้ได้ปะ วิ่งติดครับเดี๋ยวเสีย3วิ เดมันกรียิง3แต้มโอ้โหคริสพอลแก้ตัว ไม่เข้าด้วย สกรีนให้ครับ สกรีนให้ครับพี่ พี่ครับพี่พี่ครับ ซึม มองมือ มองไม้มองมือมาใส่สะดือ เราเรียกเลนส์พอไปแล้วนะเล่นพิกโดโอ้ยโอ้โหโทษที ละแม่นซะด้วย ตานี้แม่น อันนี้แม่นซะด้วยอู้ หู หู เอาให้เข่ามันแตก เคยออกทะเลหรือเปล่าวันนี้ เคล สกรีนให้เคล เอาอะไรหู แม่งเฮ้ยโทษที ติดครับ จิมมี่บัตเลอร์ สวย เฮ้ยฟาว โดนเหมือนกันแบมมาเดบโย โอ้โหดูครับ Power Ranking ตามกันมาติดๆเนี่ยครับ Golden State Warrior แล้วก็ Miami Heat เนี่ยครับ โรบินสัน เจอกับ Steph Curry ครับเอาอยู่วะโอ้โห มาได้ไงวะเนี่ย พอแล้วมั้ง double team อีกแล้วว่ะ อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้โอ้โหแม่งลงได้ยังไงอะ ลงได้ยังไงครับ กูจอด contest ครับผมพี่ ครับ
They've had
พอถอดแว่น ปุ๊บมีรอยแว่นติด
deflections, they've ended up with steals, and that's just getting them out on the break and speeding them up.
รอยแว่นติด หน้าติดจมูก อู้ เบี้ยวครับ โทษครับ เซ็งเป็ดทำวันที่42แต้มผมวิ่งติดอ่ะเพื่อนโอ้โหดีนะเขาไม่จ่ายเข้ามา จิมมี่ ผมเซ็งเวลาวิ่งติดเพื่อนเนี่ย บัตเลอร์ เอามา screen พิงดอเจอร์สวยมาจิมมี่ จิมมี่ จิมมี่จะลุยห่วงจิมมี่จะลุยห่วงจิมมี่จะ เคอรี่ว่างๆเลยเพื่อน ซึม มันต้องอย่างนี้ดิครับ มาครับ ปั๊มซะหนึ่งทีปั๊มซะหนึ่งที อู้โอ้โหเป็นฟาวล์ลงครับ and one
A lot of the players are doing a good job as well of scanning the interior, finding an angle
เสียวเหมือน กัน นึกว่าจะไม่ลง มาครับ ช่วงเวลาที่แบมไม่อยู่
gets around the defender.
ช่วงเวลาที่แบมไม่อยู่ก่อนพักครึ่ง2 นาที เราต้องไปให้ไกล ฝันให้ไกลแล้วไปถึงเฮ้ยเจ้อ โอ้โหลง โอ้โหเก่งมาก มา บัตเลอร์ เอ้ยตัวสไลด์เฮ้ยเจ้า เฮ้ย เฮ้ยติดสกรีน เอ้ยสวย เอ้ยสวย สวยนี่สวยไม่ได้เอ้ยไปแล้วผม ไปแล้วครับพี่ลี่ Euro step สวย จิม จิม จิมมี่โอเคผมมาทันครับ เลฮีโร่ กราบขวาโอ้โหดค่ะเหล่าลี่อุ้ยไม่ลง ยอดเยี่ยม
His shots aren't dropping.
พี่ลี่
Hasn't been able to miss, but
พี่ลี่ เป็นเรมอนกรีน
see if he can find
ช่องว่าง10 แต้มครับ เลข2หลักเป็นครั้งแรกในเกม มาครับผมเล่นกันต่อในครึ่งหลังนะครับ
He's doing it here.
ตอนนี้เรานำอยู่10 แต้มพี่ลี่ยิง3ตรงนี้ขอกดข้าม <laughs> เลย ว่ากันใหม่ แบบมาเดบโยครับ double team อีกแล้ว โอ้โหยกมือไม่ทันแต่ไม่ลงไงแต่ไม่ลงไงเฮ้ย <laughs> ทำไมจ่ายเด้งพื้นมาอย่างนั้นนะครับพี่ดี้ ก็ยังไม่ลงอยู่ดิโอเค ใจเย็นใจเย็น ดึงเกมช้า แล้ว Euro step ใส่โอ้โห ให้มา MP ขอไอโซเองเลยเว้ย หุ้ยหมุนนะ ปล่อยเลทสมวยไป 100% เลย ใครอะ จิมมี่ จิมมี่ โอ้โหตัวเปรี้ย
As long as there's a miss,
โอ้โห
not wasted.
ทั้งแกลมทั้ง fast feet แต่ตัวเปรี้ยครับ แข็งแกร่งจัดอะ จิมมี่บัตเลอร์ครับโอ้โห3 แต้มของพี่ลี่ เก็บได้กับ putback second chance นะ
Body around, block shots, get out guard kick and rolls,
เชวีถือ บอล สับหนึ่ง แล้วมุดครับ
and he does it so consistently for this squad.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ ได้
It gives them a chance to win every night because
บิลลี่ ซึม
go ahead and
มาเลย ติดติดโอเค เอ้ยโอ้โหจ่ายสวยมากแต่ ล้นครับ ล้นครับแบม วิ่งฉีกวิ่งติดด้วย สกรีน สวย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  ซึม ทำไมเดบโยฝากมาที่จิมมี่บัลเลอร์ตัวสไลด์ เอ้ยท่ายากอะสิ ท่ายากกันดี Euro step หยอด
down low, fighting for
เล่นเร็วป่ะ ปั๊มสักหนึ่งทีแล้ว Euro step ใส่เจ้อ มา
It's got a lot to do.
จกนะจกนะ จกนะเฮ้ยจุ๊บโอ้โห
Unbelievable response
รู้ว่าเขาจะจ่ายมันจกไม่ทันครับ
in the 2021-22 season, the Warriors winning it all again.
double team double team มันมีคนว่าง
Never count
แต่มันจ่ายยาก
out. You just can't do it.
สวย ยูโรไม่มันไม่อยู่อ่ะ แบมฟาวซีเอาเลยครับผม แบมฟาวซีนะครับเป็นนั่งแน่นอน กลับมาทีหนึ่ง quarter ที่สี่ กลับมาที quarter สุดท้ายนะครับ โอเค42แต้ม ผมบอกแล้ว60แต้มอะโอกาสชนะ 90% อีก 10% อยู่ที่เพื่อนร่วมทีม นะครับเราต้องทำให้ถึง 60% ไม่ใช่ 60% 60 แต้มก่อนอะ แล้วโอกาสชนะเราจะสูงมากโอ้โหโดนจนได้ มา จิม มี่ จิมมี่เฮ้
You know, they don't score on that shot, but they're going to be happy with those kinds of possessions.
เคร เวนเนี่ย สกรีนเครแล้วยิง3แต้มโอ้โห
In his career, finds
พอพูดพอเล่นดีนะ
time moments.
คนละเรื่องกับตอนเล่นกับแมฟเนี่ยแมฟนี่ต้องด่าถ้าไม่งั้นนี่เล่นไม่ออก เนี่ยเป็นไง โอ้โห ฮีโร่ ไม่มี9แต้มนะครับวันนี้ ดีดมาบัตเลอร์จะลุยห่วงบัตเลอร์จะลุยห่วงบัตเลอร์เฮ้ยตัวสไลด์ได้ยังไงวะ ทำไมอยู่ดีๆตัวไหลไปอยู่หลังเขาเฉยเลยวะ กรีนขยับ กรีนขยับผมต้องคลอเพ ซึม ซึม วันนี้ฟอร์มผมดีโทษทีนะครับ วันนี้ฟอร์มผมดีโทษทีนะครับ แถมเพื่อนเราก็ดีเพื่อนเราก็ดีด้วยเพื่อนเราก็เพื่อน เข้ามาจนได้ไปเฮ้คนนี้ 47 points
No idea how to stop him in this quarter.
มาครับ จิมมี่จะลุยแล้วเหรอ
He's got him on the ropes.
มาดิจะฆ่ามา จะ drive เหรอจะลุยห่วงเหรอจะโจมตีห่วงเหรอเอาลูกสับ มาดิ เอ้ยเจอ clamp เข้าไป ยังไงล่ะครับโอ้ย เจอ clamp เข้าไปยังไงล่ะครับ5 วิลาวลี่หลุด โดน หมด เออ วิ่งฉีกวิ่งฉีกแล้วอ้อมมาแล้ว Euro step หยอด เออ ยังไงดิ
Awesome, is it to watch the best of the best
เพราะ ghost skill ไม่ขึ้นครับ
start to dominate?
มาครับโคบไม่ใช่โคบี้ ติด โดน3 แต้มครับ ข้ามไม่ได้ยิงนอกเลย จิมมี่ แต่นานๆเขาจะยิงสักทีอ่ะ โอ้โหเป็นไง นะครับ เอา tag team
So much easier for your teammate.
tag team Euro step มาแล้ว ghost skill นี่ครับ ghost skill 99 ทุกอย่างมา
To keep up.
ไม่ใช่ทุกอย่างหรอก มี 4 อย่างนะครับ 99 มี driving dunk standing dunk ball handle แล้วก็ steal 99 ครับไอ้ steal 99 เนี่ยก็ยังจบไม่ได้อยู่ดี
+8 in the rebound differential. One more reason.
โอ้โห ยิงนี่เหลือ3แต้ม ขอกดอู้
And he's been dominant here.
ตามผม break record เลยแล้วเนี่ย นะครับ เห็นป้ายในสนามอ่ะ screen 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 สองชั้นเห็นป่ะ สักข้างอ่ะ เอออ่ะ rebound ได้ด้วย สาวิทโอ้โห ใครก็ได้3แต้มวันนี้ มาครับ quarter สุดท้ายนะครับอีก12นาที มาดูกันว่า ไมอามี่ฮีทจะตามทันหรือเปล่านะครับเท่าไหร่เนี่ย22แต้มอ่ะ มา ช่องว่าง22แต้มอ่ะ อยู่ก็โหดเฉยมา ลงไปครับ มาเราลี่ครับ มาดันแคนจะลุยหรือเปล่าอุ้ยติดโอเคมา ทันอเดบายโยอเดบายโย spin move drop step ยังไม่ลงเลยครับ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ยากจัด แบบมาสกรีนครับ เป็น pick and roll ช่วยช่วยช่วยเอ้ยสวย เยี่ยมมากับดันแคนโรบินสัน กลับไปที่ริชาร์ดสัน4 วิป่ะ ผมต้องยิงตรงนี้ ลงก็แย่แล้วเนี่ย ลงก็เก่งเกินแล้ว ผมขอกด ไม่กดด้วยหยอดเฉยๆ โอเค สับ
Of offensive impact.
ขอสกรีนนะครับ ข้างไหนอะ ดูลีลาดูลีลาไป เออ Screen
Moving, try to get an assist on every bucket.
Screen มีคนว่างมีคนว่างอ่ะกูนี่หว่ากูว่างเอ้ยเดี๋ยว เรมอนกรีน เอ้ย ปั๊ม assist บอกแล้ววันนี้ใครก็ได้ครับยิง3แต้มเนี่ย เราก็เล่นไปตามเกมอะแต้มนำเยอะอยู่สกรีน โหแล้วหลุดเข้าไปหยอดเป็นไง mid-range ของคริสพอลเลยครับ ปั๊ม stat ดีกว่า ปั๊ม stat ดีกว่าปั๊ม stat ดีกว่า
Maybe more usage of their actual roster going a little bit deeper during the regular season to explore those kind of tactics.
Screen Screen เขาก็ไม่จ่ายกันเนาะ เฮ้ยอ้าวช้าไปแล้ว
And don't forget about all those experiments they've been having in the G League as well.
โอ้โหโอ้ โห double team double team กูจะจ่ายคริสพอลเมื่อกี้ ผมจ่ายผิดตัว ผมจะจ่ายคริสพอลเมื่อกี้โอ้โหมากๆเลย แต่ก็ค่อยๆไล่มานะครับ ช่องว่าง23แต้ม ไม่ได้ แต่เป็น แกรี่เพตันผมบอกเลยใครก็ได้วันนี้คริสพอลคริสพอลดีดอกมา ซึม จบแล้วเกมนี้
To just make extra pass.
สกรีนครับ สกรีน
Feel like there's been an old school aspect to what they've done tonight, and that is pounding the ball inside, getting it down low, getting those looks
คริสพอลหลุด เข้าไป step อ้าวไม่ ยิงด้วย จึ๊บ double team อ่ะคริสพอ ล3 แต้ม ผมบอกแล้ว ปิดเกมปิดเกม โดนดึงไว้อีกแหละ
the NBA in the play-in tournament.
โอเค66แต้มวันนี้ จกเอา เขาไม่ยิงเลยนะ เราจะยิง3แต้มว่างั้น ได้นะครับ
His skill set is so valuable
ผมขอครับ ผมขอ
on the offensive end. The coach can put him anywhere, and Lowry's going to find a way to impact the play.
มา ผมเล่นกับวิกกินดีกว่า
That
ผมเล่นกับวิกกินดีกว่า ผมเล่นกับวิกกินดีกว่าโอ้โหโชว์ปิดท้ายซะหน่อย โชว์กันซะหน่อยครับช่วงท้ายโอเคจบแล้วครับ triple double
Himself than anybody else.
ยืนผิดที่ซะงั้นกู
That kind of size as a guard and moving ability, very much will realize.
โอเค ก็เป็นอันดับหนึ่งทางฝั่งตะวันตกนะครับเอาชนะทางฝั่งตะวันออกไปได้นะครับ Golden State Warriors วันนี้ ทุ่มทนครับ โอ้วันนี้มีเดมันกรีนนะครับผมยิง3ลง2และ3แต้มอ่ะนะครับมี18แต้มนะสเตฟเคอรีทำ13แต้มมี7 assist นะครับคริสพอล13แต้มนะครับผม66แต้ม16 rebound 10 assist นะครับผม3แต้ม 57% วันนี้ ไม่ได้แม่นอะไรมากมาย 57% นี่มึงก็โคตรแม่นเลยนะ MPs better than Luka in real life ว่ะ <laughs> ตอนนี้ GOAT tier ผมก้าวหน้าก้าวข้ามลูก้าดอนชิตไปแล้วนะครับทุกคนนะ โอเคครับผมสำหรับ part นี้นะครับเดี๋ยวตัดจบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาต่อกันใหม่ใน part หน้านะครับแล้วก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามด้วยกันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเข้ามาดูใหม่กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันไหน บ๊ายบายครับ